อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับถ้าท่านไม่เชื่อก็อย่าไปทำเนื่องจากว่า
ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรื่องเหล่านี้นะเพราะว่าบางทีเราไปทำแล้วเราจะกังวลใจครับ
ครับ ครับ ต้องบอกรูปแบบนี้หายากนะครับรูปที่ที่จะเจอประเภทศาลพระภูมิที่สุดเนี่ยมีแต่หลายคนคือไม่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะเอามาคุยกันหรือว่าแต่นี้เราก็คุยกันในเชิงว่าอันเนี้ยถ้าเราจะซ่อมแซมนะครับก็คือควรจะซ่อมแซมหรือดูแลแต่จุดสำคัญจริงๆคือเสาไฟเสาไฟเนี่ยเป็นอะไรที่เราทำเองไม่ได้นะครับซึ่งเสาไฟถ้ามันเอียงหรือว่าอยู่หน้าบ้านเรานะครับเสาไฟที่เอียงได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าเสาไฟที่เสียบอยู่เขาเรียกเสาไฟที่ปักอยู่ในโครงการ
หายากหายากหายาก เอียงเอียง ใช่ใช่ อืม อืม การไฟฟ้า ใช่ครับ
นะครับจะเป็นการปักโดยที่ไม่ได้ลงโครงสร้างหรือว่าการยึดเกาะเหมือนกับ
อืมอืม
เสาไฟที่อยู่ริมถนน
อืม
เพราะเนี่ยพอเจอสายไฟที่มันดึงไว้แล้วเกิดเสาต้นนี้เป็นเสาต้นสุดท้ายอีก
อืม
นะครับโอกาสเสาไฟที่จะเอียงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะต้องทำให้มันตรงเนี่ย
อืม
อันนั้นต้องไปที่การไฟฟ้าที่จะเป็นคนทำให้แล้วนะครับ
ครับครับ
รูปแรกที่ท่านเห็นนะครับเราเตรียมเครื่องมือจริงมาด้วยก็คือไขควงวัดไฟ
อืม
ซึ่งมันเป็นพื้นฐาน
ต้องมีต้องมีต้องมีนะฮะ
อันนี้ ต้องมีนะครับ
ต้องมีไว้นะฮะคือช่วงนั้นจะมีไขควงยาวๆ
ครับ
แต่ว่านี่เป็นไขควงรองไฟซึ่ง
อันนี้ของจริง
อืม
ของที่ใช้ในงานที่อาจารย์เอามาให้ดูนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าทางการไฟฟ้าบอกว่าความปลอดภัยจะจะน้อย
อืม
เพราะว่าเป็นการดัดแปลงแต่การดัดแปลงตรงนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าดัดแปลงในเชิงของคนที่ใช้ของเป็นแต่ถ้าเกิดเราใช้ของไม่เป็นเนี่ยไม่ควรจะไปดัดแปลงประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม ได้ของเป็น เด็ดไปเด็ดมาครับ
แต่ที่ผมพูดถึงไขควงวัดไฟอาจจะดูพื้นฐานนะครับไขควงวัดไฟมีตั้งแต่สิบห้าบาท
อืม
จนถึงสองร้อยบาท
ครับ
นะครับอยากให้ดูว่าสิบห้าบาทท่านเลือกตัดสินใจดีๆเพราะผมมีโอกาสเอาไปใช้แล้วนะครับหนึ่งเวลาใช้เนี่ยบางทีไฟมันไม่ติดหรือไฟติดแต่มองไม่เห็นนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยที่ผมถือในมือเนี่ยนะครับ
อืม
แบบเดียวกับสิบห้าบาทเลย
อืม
แต่อันนี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อืม
แต่เวลาที่เราไปใช้เนี่ยครับถ้าดูจากรูปเห็นไหมครับว่าหนึ่งไฟมันจะเห็นค่อนข้างชัดถ้าท่านดูจากรูปที่หน้าจอนะครับที่ผมวงไว้ตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นชัดตอนที่เราไปเสียบที่ปลั๊กไฟจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบสิบห้าบาทเนี่ยเวลาขึ้นมาบางทีท่านต้องส่องดีๆเพราะถ้าเกิดไม่เห็นท่านก็คิดว่าไม่มีกระแสไฟนะครับ
อืม อืม ท่านต้องซื้อชนิดที่ด้ามกับตรงนี้เป็นมีพลาสติกเคลือบนะเพราะไม่งั้นเราจะพลาด
มีอ่าครับ ครับ
มันจะมีบางชนิดที่ตรงนี้ไม่ไม่มีพลาสติกเคลือบอะนะมันเราจะพลาดเช่นไปหยิบจับตรงนั้นพอดีแต่ว่าร้อยละเก้าสิบนะไขควงเป็น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็นิ้วแตะที่นี่เพราะต้องการตัวเราเป็นกราวนะครับต้องการต้องแตะนะครับแตะไม่เป็นไรหรอก
แต่ที่นี่ นะครับ ครับ
ต้องแตะแล้วไฟก็จะเกิดขึ้นตามนี้ครับ
ครับ กับอีกชุดหนึ่งก็คือว่าอันที่อยู่ข้างๆนะครับอันนี้จะเป็นที่ปอกสายไฟ นะครับที่ปอกสายไฟเนี่ยมีหลายประเภทนะครับแต่ที่หยิบตัวนี้มาเพราะว่าหนึ่งที่ปอกสายไฟแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีคือเวลาอาจารย์เอามาให้ดูเนี่ยครับเวลาปอกเนี่ย
ง่ายสุด
สายไฟเส้นเล็กๆมันจะไม่ขาด
ง่ายสุด ใช่ครับไม่ง่าย
นะครับ
คือใช้คัตเตอร์บางทีปอกสาย สายหลุดใช่ไหม
ครับ
กินกินทองแดงไปด้วย
ครับ
ปอกปอกตั้งแต่ยาวคืบหนึ่งเลย
ครับ
สั้นไปเรื่อยๆเพราะมันกินไปเรื่อยๆแต่ถ้าใช้อย่างนี้นะเป็น
ครับ ครับ
ดี ไอ วาย แบบบ้านได้คีบปุ๊บมันดึงมัน
ครับ
มันเอาเฉพาะเปลือกออกไปนะฮะ
ครับ
คือใช้ง่ายไม่มีกลไกอะไรมาก
ครับ
นะเป็นเป็นดี
อันนี้คือที่ปอกสายไฟ
ครับ
มันเยอะมากนะอาจารย์เดี๋ยวเราครบ
นะ
อ่าต่อไปเป็นอันนี้ผม เอารูปนี้มาเพราะว่าจริงๆหลายบ้านเนี่ยไม่ได้ใช้แบบนี้แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าให้รู้ว่าวันนี้คือมันอาจจะมีบางบ้านหรือบางอะไรที่ใช้อยู่นะครับเป็นเป็นอันนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรอาจารย์เรียกฟิว
คัดเอา คัดเอาคัดเอาอ๋อ
ครับ
ไอ้นี่ที่บัตรกรีตะกั่วบัตรกรีก็มีบ้างนะครับท่านมีไว้นะฮะจะได้ไม่ต้องไปจ้างกับบัตรกรีไงถ้าตรงไหนรั่วอันเนี้ย
อ่าฟิว ครับ ครับ อันนี้ก็คือของจริงนะครับที่เอามายกมาให้ดูอันนี้ก็จะเป็นคัทเอาท์
คัดเอาอืมคัดเอามีมีไหมครับบ้านใครยังใช้คัดเอาไหม
นะครับ เรา เออบ้านใครยังมีใช้คัทเอาท์แบบนี้ไหมครับ
มีครับ แล้วยังต่อลูกถ้วยอยู่ไหมคือบ้านเมื่อก่อนมี
อ่า ครับ
นะ
มีอาจารย์บ้านบางหลังก็ยังมีนี่คือลูกถ้วยเป็นแบบนี้
บางหลัง ครับลูกถ้วย เวลาลูกถ้วยมันหมดแล้วทำไงเราก็ไปเอาลวดข้างบ้านหรือสายทองแดงมาพันๆ
ครับ ครับ
อ่า
แต่ว่าจากอันนี้เนี่ยซึ่งอันนี้จะไม่มีอยู่ในภาพที่จะขึ้นนะครับแต่ผมจะหยิบให้ดูว่าวันนี้หลายคนที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของ circuit breaker แบบนี้
อืม
นะครับอันนี้เนื่องจากว่าถ่ายรูปใส่ไม่ทันนะครับก็เลยไปหามาจะเป็น circuit แบบนี้นะครับเป็นเป็นเบรกเกอร์ใช่ไหมอาจารย์
ใช้แบบนี้ ใช่ครับ
เป็นเบรกเกอร์ที่เราตัดลงซึ่งหลายท่านจะใช้คือใช้อย่างเช่นที่ที่พูดตรงนู้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยอยากให้ท่านแยกใช้นะครับแยกใช้หมายถึงว่าเครื่องปั๊มน้ำก็ควรจะมีอยู่ตัวหนึ่งเครื่องซักผ้าก็ควรจะมีอยู่สักตัวหนึ่งตู้เย็น
ใช่ครับ
เวลาออกจากบ้านเนี่ยสมมติเราเพื่อความปลอดภัยแล้วเรามาอยู่บ้านหลายวัน
อืม
เราควรจะสับเบรกเกอร์หรือว่า กดไอ้ดึงตัว circuit breaker ตัวนี้ลงแต่เราเหลือตู้เย็นไว้ได้
อื ม
เพราะว่าตู้เย็นยังต้องใช้งานอยู่ตลอดเวลาไม่ควรที่จะจะทิ้งนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเป็น
เวลา
circuit breaker แบบตัดไฟ ในตัวนะครับ
อี แอล ซี บี
ครับ
Electric Leak Breaker Circuit นะฮะก็คือ
อ่า ครับ ครับ
เป็นตัวตัดไฟอยู่แล้วเวลามันมีทิปอะไรมันมีไฟช็อตก็มันจะได้ตัดไฟตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวนี้จะอยู่ในเครื่องทำน้ำร้อนแล้วนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นพวกนี้จะได้ตัด
ครับ มันจะตัด นะครับ ครับ ครับคือคือแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้นะครับมันมีสองอย่างคือเราบอกว่าใช้หลายตัวมันเปลือง
นะ อืม
เราก็ใช้ตัวเดียวที่เป็นตัว
อืม
ตัวตัวเมนเลยนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ไฟมันเกินหรือตัดเนี่ยมันจะตัดหมดทั้งระบบ
อืมอืม อืม
แต่ถ้าเกิดเราแยกเป็นตัวตัวสมมุติปั๊มน้ำ
อืม
ที่มีโอกาสเพราะว่าปั๊มน้ำเวลาต่อไปปุ๊บเนี่ยเวลาที่สายไฟที่เราต่อไปแล้วเกิดปั๊มน้ำมันช็อตหรือว่า สายไฟมันช็อตต่างๆเนี่ยมันจะตัดอยู่แค่เฉพาะปั๊มน้ำอันนั้นคือสิ่งที่ที่จะแยกใช้นะครับ ไปดูตัวต่อไปอันนี้ที่ผมให้ดูตัวนี้นะครับอันนี้ รูปผมอธิบายรูปเพราะว่าผมหารูปมาให้นะครับคือหลายท่านถามว่าเอ๊ะแล้วจะเปลี่ยนในส่วนของของอุปกรณ์พวกนี้ดีหรือเปล่าอันนี้เป็นตัวใสๆไม่มีขายนะครับตัวนี้ไม่มีขายแต่เห็นว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นกลไกที่เป็นเป็นพวก ลวดทองแดงหรือเป็นกลไกทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับพอน้ำมันเข้าไปเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่เราไปได้มาแล้วก็ผ่าดูว่าพอน้ำมันเข้าไปเนี่ยมันเกิดเป็นเป็นสนิมหรือมันสกปรกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถึงแม้เราจะไล่ความชื้นออกหมดก็จริงแต่คราบสนิมที่มันค้างอยู่ข้างในเนี่ยนะครับมันจะทำให้ให้เกิดไฟช็อตได้นะครับ อันนี้คือตัวที่เป็นเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเผื่อท่านจะไปซื้อใช้ เป็น อุปกรณ์ในการวัดกระแสไฟหมายถึงว่าเราอยากรู้ว่าไฟภายในบ้านเรานะครับกี่กี่โวลต์นะครับพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยสองอันนะครับเสียบไปที่ปลั๊กไฟปุ๊บเนี่ยไฟมันจะขึ้นมาว่าบ้านเราจะเป็นไฟที่ร้อยสิบโวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์ถามว่าทำไมต้องวัดนะครับคือไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่ไฟปกติถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วไฟสิบโวลต์นี่มันมาจากร้อยสิบโวลต์นี่มาจากอะไร
บ้าน ไม่บางบางอย่างต้องไปแปลงไง
ครับ
บางอย่างเครื่องบางชนิดต้องไปแปลงคือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้จะไม่มันแปลงของมันในตัวอยู่แล้วเหมือนถ่านโทรศัพท์เราไปเสียบเมื่อไหร่มันถูกแปลงอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
อ่าฉะนั้นก็มันเป็นไฟเราจะได้รู้ไงว่าไฟอะไรนะฮะก็ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลกับไฟบ้าน
ครับ ครับ
เวลานั้นอุปกรณ์ทุกอย่างถูกดัดแปลงมาแล้วมีไว้เท่ๆส่วนใหญ่เราเช็คโดยโดยทั่วไปมันจะสองร้อยยี่สิบอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ครับนะครับอ่ะ
แต่นี้ นั่นแหละมีไว้เท่ๆ
ครับ อ่า
เครื่องมือเหล่านี้ไม่แพงครับ
ครับ อันนี้แหละเครื่องมือเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือที่ท่านเจ้าของบ้านทุกท่านนะครับไปหาซื้อไว้ไว้ได้เดี๋ยวผมอธิบายทีละทีละอัน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้กรณีที่มีเป็นเป็นสายดินหลักดินนะเวลาท่านมีปั๊มน้ำหรืออะไรก็ตามนะที่อันตรายอันตรายเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นในในบ้านแล้วท่านซื้อมาพยายามต่อสายดินวิ่งขึ้นบนบนเพดาน
อ่าอาจารย์ให้ดูรูปไหน ครับ ครับ
วิ่งไปแล้วไปต่อหลักดินอย่าเอาตะปูพันแล้วไปต่อกับพื้นอันนี้เวลามันไฟช็อตแล้วไปไม่ได้ผลเราก็จะ เผลอก็ไฟช็อตอยู่ในห้องน้ำเพราะเราเหยียบอยู่กับน้ำนะพยายามมีหลักดินอย่างนี้นะครับหลักดินนั้นต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางห้าหุนยาวเมตรแปดสิบเซน
ครับ ครับ
ไม่ใช่พันตะปูแล้วตอกอันนี้ใช้ไม่ได้
ครับ
เมื่อไฟช็อตปุ๊บมันไม่ลงดินนะมันจะลงที่พื้นทันทีนะปั๊มน้ำนี่มีไว้นะครับตอกไว้ข้างนอกนะไมโครเวฟนี่ใช่นะฮะหรือบ้านใดที่มีหลักดินอยู่แล้วมันรวมอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรอันนั้นต่อเข้าตู้ไฟไปครับ
ครับอ่ะมาดูเครื่องมือชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้ อันนี้ผมอาจารย์อธิบายเพราะผมไปลอก
อ๋อครับ
เลียนแบบอาจารย์มาว่าอาจารย์เอาไปใช้ทำอะไร
อ่าอ่าคือคือปกติเวลาเราเราตอนน้ำท่วมเราก็แปะซิลิโคนแปะ
ครับ ครับ
หูหลับตับไหมเลยใช่ไหมแต่ตอนขูดออกยากมาก
ครับ ครับ
ไอตอนแปะน้ำไล่หลังเราก็แปะเราก็แปะเร็วใช่ไหม
ครับ
คือที่ขูด ไออุปกรณ์ทั้งหลายเช่น
ครับ
ซิลิโคนโพลียูเรเทนกาวทุกชนิด
ครับ ครับ
แซะเลยแซะกับไม้
ครับ
อ่าแต่แต่จะคมนะอ่าอันนี้
อ่าอันนี้คมคือต้องมียางปิดอยู่นะครับ
มียางปิดอยู่นะฮะ
อันนี้คือใช้อ้าวพัฒนาต่อมาจากอันนี้ปุ๊บนี่นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเกลียงนะครับเผื่อท่านที่ต้องซ่อมบ้านเองนะครับพวกนี้ทำได้ไม่ต้องรอช่างนะครับคือวันนี้กว่าที่จะจ้างช่างมาทาสีเนี่ยแนะนำว่าท่านควรจะขูดลอกสีออกออก
อืม อืมอืม
อันนี้คือเป็นเกลียงโป๊สีชนิดหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่ามีที่เป็นเป็นคมให้เพราะอะไรครับเพราะว่าเกลียงที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยครับจะเป็นเกลียงแบบนี้
อืม
อันนี้คือเกลียงธรรมดาที่เราใช้ในในการขูดลอกสีนะครับปัญหาคือว่าเราไปขูดลอกสีเนี่ยตรงผนังปูนเนี่ย
อืม
ผิวปูนมันจะไม่เรียบ
อืม
พอผิวปูนเราไม่เรียบปุ๊บนะครับเราใช้เกลียงตัวนี้ไปไปไปลอกสีเนี่ยนะครับมันหนึ่งมันทำให้เม็ดทรายตัวที่อยู่บนผนังปูนเนี่ยมันจะหลุดออกมาด้วย
อืมอืม
นะครับหรือสีออกมาไม่หมดนะครับก็เลยจะมีเกลียงชนิดนี้เพื่อไปขูดสีออกง่ายขึ้นแต่ปรากฏสีออกเสร็จปุ๊บก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
อืม
อันนี้ท่านไปหาซื้อได้เลย มันทำได้หลายอย่างเอาอาจารย์อธิบายกันแล้วกัน
ก็คือตรงนี้แซะนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เวลาไปเจอแป๊บพกแป๊บแล้วมันสีมันล็อกมันก็ใช้ด้านนี้นะฮะ
ครับ
แล้วด้านนี้ก็ใช้แซะซิลิโคนแล้วก็เป็นแซะ นะแล้วก็ด้ามเขาออกแบบไว้เพื่อเพื่อตอกตะปูได้เล็กๆนะฮะเขาใส่ตรงนี้ไว้นะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นน็อตจักรยานนะส่วนใหญ่ก็เบอร์แปดเบอร์สิบเบอร์สิบสองแล้วตรงนี้ใช้ถอนตะปูเล็กๆได้ที่เป็นเหมือนรูปหัวใจนะฮะมันจะทำงานได้สิบอย่างเขาเรียกว่า
ครับ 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 ครับ
อเนกประสงค์นะครับสิบอย่างแซะได้หมดแล้วก็เป็นมีดคมได้แซะได้
ครับ ครับ
นะ
นะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่ให้ดูเนี่ยอันนี้ก็ จริงๆมาจากที่หลายท่านถามว่าวอลเปเปอร์
อ่าฮะ
น้ำท่วมแล้วลอกออกเนี่ยจะตัดยังไงจะกรีดยังไงเนี่ยบางคนอยากทำเองนะครับอันนี้จะเป็นมีดสำหรับ
อืม
ที่ตัดวอลเปเปอร์นะครับ
วอลเปเปอร์เรา เวลาเราตัดเราจะตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าถ้าตัดโดยคัตเตอร์มันจะวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่านี่มันมีที่บังคับบรรทัดเนี่ยฮะเอาไว้บรรทัดวางวืดแล้วมันจะมีที่บังคับบรรทัดอัน
ครับ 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 อ่า
มีไว้นะครับเครื่องมือเหล่านี้จะได้ต้องไปจ้างใคร
ครับ ครับ
นะจะดีสะดวกในการตัดวอลเปเปอร์เพราะว่าวอลเปเปอร์ทั่วเม็ดมันก็จะมีความชื้นไปอีกเม็ดหนึ่งตัดชั่วแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะข้างล่างก็พอละอืม
ครับ ครับ เวลาเปลี่ยนเนี่ยบางทีท่านอาจจะไม่ติดวอลเปเปอร์ใหม่ก็ได้อย่างเช่นอาจจะใช้ปูตัวปูนฉาบ Color Render เพราะมันจะเป็นสีไปเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องไปนั่งทาสีใหม่แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องของการติดวอลเปเปอร์อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อ่าอันนี้ค้อนยางนะครับเราเห็นคอตโต้เราก็เลยนึกถึงค้อนยางว่า
อืม
เวลาที่เราจะปูกระเบื้องเนี่ยครับมันต้องมีค้อนยางค้อนยางส่วนใหญ่ที่ท่านเห็นจะเป็นแบบนี้
อืม
นะครับอันนี้คือค้อนยางที่ใช้ทั่วๆไปในท้องตลาดไม่แพงครับค้อนยางนี้อันหนึ่งยี่สิบบาทท่านไปหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับอันนี้คืออันยี่สิบบาทแต่ผมมีค้อนยางที่ให้เห็นอาจารย์ถือก่อน
อืม อ่า โอเค
ซึ่งต้องถือนานๆก็คือให้ทีมงานเขาจับกล้อง <laughs> นะครับอันนี้เป็นค้อนยางอีกชนิดหนึ่งแต่ว่าค้อนยางที่ท่านไปซื้อด้ามไม่เป็นแบบนี้นะครับด้ามที่เป็นแบบนี้เนี่ยคือนี่ผมชอบเองคือผมไปเปลี่ยนด้ามค่าด้ามตอนนี้แพงกว่าค่าค้อนยาง
อืม
พอไม้เป็นไม้ขนุนที่เราเพิ่งได้ยินข่าวกันอยู่นะครับคือชอบก็เลยไปจ้างก็เปลี่ยนด้ามให้เป็นไม้ขนุนแต่จริงค้อนยางที่เขาขายอยู่เป็นด้ามธรรมดามากนะครับ สองอันนี้เนี่ยคือมันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ
อืม
ตรงที่ว่าบางทีเราเปลี่ยนมาใช้ค้อนยางเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าเราอยากจะใช้ตอกอย่างอื่นเนี่ยเราก็เปลี่ยนหัวเป็นเหล็ก
อืม
นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนหัวเป็นเหล็กได้
คือเครื่องมือเหล่านี้ท่านมีไว้เป็นเหมือนตู้
ครับ อ่าอย่างนี้นะครับ
ค้อนสามัญประจำบ้านนะ
ครับ
หมายถึงว่าใช้ไว้เพราะว่าทำไมต้องใช้ค้อนยางเวลาค้อนยางเคาะกระเบื้องกระเบื้องไม่ร้าว
ครับ
คือเคาะด้วยด้ามค้อนช่างมาเคาะด้วยด้ามค้อนหรือเคาะด้วยเหล็ก
ครับ
มันร้าวในพอไปอยู่ไปมันมันร้าวนะมันจะแตกในที่สุดนะท่านพยายามใช้ค้อนยางค้อนยางเป็นค้อนที่ยืดหยุ่นตัวครับ
ครับ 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 ครับพูดถึงค้อนยางแล้วผมมีค้อนอีกอันหนึ่งให้ดูแต่ว่าอันนี้ไม่มีรูปอยู่ในสไลด์นะครับอันนี้เป็นแทรกเข้ามา อันนี้เป็นค้อนจริง
อืม
ทำไม ถึงพูดถึงค้อนตัวนี้
อืม
แหมเราก็มีเทคนิคนิดหน่อยนะครับคือค้อนอันนี้เนี่ยมันมีข้อดีอย่างนี้ครับว่าท่านไปซื้อเก็บไว้ใช้ที่บ้านได้นะครับถ้าเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยผมว่าท่านมีโอกาสใช้หนึ่งเวลาท่านจะตอกตะปูเนี่ยท่านต้องเอามือหนึ่งจับแล้วก็มือหนึ่งง้างเพื่อที่จะค้อน
ค้อนตอกตอกตะปู อืมอืมอืม
แล้วปัญหาคือว่าถ้าเกิดท่านตอกผิดท่านจะไปเจอมือของท่านเองนะครับแต่ค้อนแบบนี้เนี่ยครับ
อืมแต่นิ้ว
เดี๋ยวทีมงานอาจจะจับใกล้ๆตรงหัวตรงเนี้ยมันเอาตะปูเสียบเข้าไป
เอาตะปูเสียบ อืม
นะครับพอตะปูเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับเราค่อยๆตอก ตะปูมันจะเข้าไปอยู่ในในผนังหรือในพื้นก่อน
อืม
นะครับแล้วเราก็เอาค้อนออกหลังจากนั้นเนี่ยเราจะตอกง่ายขึ้น
อ่าครับ
นะครับ ในตัวนี้นะครับมันมีที่หนึ่งเป็นรางอยู่เล็กๆนะครับแล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีในส่วนที่เป็นหัวตะปูไปฝังอยู่ข้างในนะครับ อ่าซึ่งอันนี้ค้อนเวลาไปซื้อเนี่ยมันมีตั้งแต่เขาเรียก สิบหกปอนด์หรือยี่สิบกว่าปอนด์นะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เราต้องการที่จะได้หรือว่าในส่วนที่เราเราจะใช้เนี่ยครับอันนี้อยู่ที่ที่การใช้อย่างนี้เพราะเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยต้องดูน้ำหนักมือเราด้วย
อืมอืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นช่าง นะครับซื้อพวกนี้ไปช่างเนี่ยเขาจะไม่ใช้แบบนี้เพราะอะไรเพราะช่างมีความชำนาญแต่แบบนี้
อืม อืม
โอกาสที่เราจะตอกตะปูตะปูหลุดมือเยอะ เพราะท่านซื้อแบบนี้เนี่ยนะครับทำงานง่าย
อืม
อันนี้จริงๆซื้อมาเพราะว่าคิดว่า พูดถึงกับเจ้าของบ้านนะครับเอาใช้เป็นประโยชน์
อืม